มั่นคง มั่นใจ เรียกใช้ประกันวินาศภัย ASTV Service
มาแล้วช่วงสุดท้ายของรายการหลายคนรอคอย 026294433 เดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันแล
อันนี้ก่อนเลย้ครับเมาส์
ว ระหว่างเรารอสายนะคะเดี๋ยวเราจะดูถามคำถามก่อนเลยละกันนะเมื่อกี้นี้ระบบความปลอดภัยของ Ford มีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราถามสักให้ยกตัวอย่างมาสักหนึ่งอันกันละกันเดี๋ยวจะแจกเมาส์ให้สำหรับ Ford Focus นะ
ถามว่าระบบความปลอดภัยของ Ford Focus ใหม่
มีอะไร
พูดมาสักอย่างหนึ่ง
สักอย่างหนึ่ง
ครับ
026294433 ระหว่างรอสายนะคะต้องขอขอบคุณตกค้างจากแฟนเพจ วันครบรอบ1ปีนะคะที่เราเข้าไปให้ของรางวัลของ Facebook นะที่เรา เล่นกันในสัปดาห์ก่อนนู้นนะคือคุณณัฐพงษ์ทองประสานนะคะจากจังหวัดลพบุรีนะคะและคุณทวัฒน์เลิศฤทธิ์สัมพันธ์จากกรุงเทพนะคะทีมงานจะส่งของที่ระลึกไปให้ถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากอ้อกำลังจะส่งไปให้นะคะทีมงานบอกมา
คุณทวัฒน์นี่แฟนประจำ
คุณยงยุทธมา
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณยงยุทธนะคะตอบว่าอะไรคะ
ตะกี้ไม่ได้ฟังคำถามอะครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะ
แต่นี่ดูแบบมั่นใจมากนะถามอะไรมาก็ได้ฉันตอบได้หมด
โอเคเลย
ครับ
ระบบความปลอดภัยของ Ford Focus นะคะมีหลากหลายระบบเลยเมื่อกี้เราพูดไปตอนเทสเลือกมาสักหนึ่งระบบค่ะยกตัวอย่างมาให้แจกให้เลย
อ๋อ ครับผมระบบช่วยจอดอัจฉริยะครับ
โอ้โหแม่นเลยนะ
โอ้โห
ครับผม
แม่นเลยนะ
คำพูด
Active Park ครับผม
นี่จะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมเนี่ย
เป๊ะ
อ๋อครับได้ยินครับ Active Park Exit ครับ
นี่
เน่
เบิร์นมันมีตัวเดียวอ่ะ
จากที่ไหนคะจากที่ไหนคะกรุงเทพหรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เบิร์นมันมีตัวเดียวเพราะงั้นให้สองตัวละ
อ๋อ
ภาษาค่าภาษาไทยตัวหนึ่งครับภาษาอังกฤษตัว
ข้อภาษาอังกฤษตัวหนึ่งนี่ไงเอาถ่านไปไงคุณ
โอ้โหตลกกับแถมถ่านมันก็ต้องแถมอยู่แล้วคุณ ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวฝากชื่อกับเบอร์
ครับผม
อันนี้เลย
โทรศัพท์ไว้กับทางทีมงานของเราได้เลยนะคะยินดีด้วย
ครับ
นี่มอบให้เลยง่ายๆอย่างเงี้ยแหละรายการเรา
อีกสองคำถามแล้วกันจะแจกกันเยอะ
อีกสองคำถาม มาแจกเร็วแจกคุณบอกว่าอะไรนะให้บริษัทนี้เขาหน่อยนะ
มอเตอร์ไซค์เขาเนี่ย SYM
มอเตอร์ไซค์ SYM
ของประเทศอะไร
ของประเทศอะไรโทรมาเลย 026294433
ถ้าดูรายการสัปดาห์ที่แล้วน่าจะ
โอ้ต้องมันสัปดาห์ก่อนนะคุณเขาจะไม่งงเหรอบางคนเขาจำได้ไหมอ่ะ จะเดาวนถูกไหม
เดี๋ยวผมให้ช้อยก็ได้
026294433 บางทีดิฉันยังสับสนเลย <laughs> มอเตอร์ไซค์ SYM นี้เป็น ของประเทศอะไรนะคะนี่เราจะแจกเสื้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากที่ไหนชื่ออะไรคะ
คุณบุญชัยครับ
ค่ะคุณบุญชัยจังหวัดอะไรคะคุณบุญชัยหลีเสียง
อุดรธานีครับ
ทีวีนิดนึงค่ะมันจะดีเลย์กันหน่อย
ครับจากอุดรธานีครับ
ค่ะนี่เลยเสื้อตัวนี้นะคะ
สัปดาห์ที่แล้วได้ดูรายการหรือเปล่าครับ
ดูตลอดนะครับ
โ
ดู
เพียงแต่
อเค
ตลอด
ว่า
ไม่น่ายาก
บางที ติดการเมืองใช่ไหมฮะจอดำก็เลยไม่ได้ดู
ใช่แล้ว บางทีติดตามเบอร์บ้างจอดำบ้าง
แต่เป็นแฟนรายการตลอดเลยครับ
ว้ายน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณมากๆอ่ะคำถามถามง่ายๆเลยค่ะเจ้ามอเตอร์ไซค์ไอ้เจ้ายี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ
เอาคำถาม
SYM เนี่ยนะคะมันเป็นของประเทศอะไร พอจะจำได้บ้างไหมเอ่ย
SYM มอเตอร์ไซค์เหรอครับ
ค่ะเป็นยี่ห้อของมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเป็นของประเทศอะไรเฮ้ยหนูว่าพี่มี choice เอ้ยไม่ใช่คุณโก้มี choice เขาหน่อยเหอะ เร็วเราช่วยแฟนรายการของเรา
อ่ะ SYM
เพราะว่าไม่ใช่แฟนมอเตอร์ไซค์นะครับจะติดตามแต่รถยนต์
น่า
เอาไต้หวันกับแองโกลาอ่ะ
อ่ะ
ไต้หวันครับ
ถูกต้องครับ
นี่คุณไต้หวันกับแองโกลา
ทำไม
คุณคิดมาได้ยังไงแองโกลาเนี่ยคุณก็แจกเขาไปเลยง่ายกว่าไหมอ่ะ
มีเดี๋ยวมันมีรถยี่ห้อแองโกลามาจากประเทศแองโกลาจะมีก็ได้คุณ
แจกให้เลยค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวฝากชื่อไว้กับ
มาได้ไงวะแองโกลาเนี่ย
ทางทีมงานของดิฉันนะคะเอ้ยทางทีมงานด้านหลังดิฉันจะจัดการ กับพิธีกรร่วมของดิฉันด่วน
เอาถูกยินดีด้วยครับ
ถูกค่ะถูกต้องนะคะ
จากไต้หวัน
คุณคิดได้ไงแองโกลา
ไม่รู้มันโผล่ขึ้นมาเอง
ข้างในยังบอกไต้หวันหรือฮ่องกงมันยังดูใกล้เคียงกันหน่อย
เหรอ
หรือว่าไต้หวันกับเกาหลีก็ยังใกล้เคียงไต้หวันกับแองโกลา
เอา ก็ไม่แน่ไงเผื่อเขาพัฒนารถเผื่อแองโกลา
อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยมีมอเตอร์ไซค์ก็ยังพลาดไปอย่าง ข้างในบอกว่าพอเฮ้อะหมดเวลากันดีกว่าอ่ะอย่างไรก็ตามค่ะของอื่นๆเดี๋ยวแจกให้ในสัปดาห์หน้านะคะขอบคุณจริงๆทุกสายนะคะที่โทรเข้ามาร่วมสนุกหรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันใน
เอา
Facebook ก็ได้นะเดี๋ยวบางครั้งเราจะไปแจกของกันใน Facebook บ้างดีกว่านะจะได้ไปเรียกเรตติ้งกันข้างใน Facebook บ้าง
เยอะเต็มบ้านหมดเนี่ยเสื้อผ้าของเนี่ยเต็มไปหมด
เนี่ยแหละเราเอามาแจกกัน
แต่เวลาไม่มีไงพอถึงต้นท้ายเวลาหมดพอดี
หมดพอดีก็มัวแต่เมาส์กันไง ข้างหลังแจกกันตั้งแต่ต้นรายการเลยดีกว่า
นะแล้วพอเขาได้เสร็จเขาก็ปิดทีวีนอน
คุณก็เกินไป <laughs> โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะหมดเวลาของ Motoring on Air แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะไปฟิตร่างกายให้แข็งแรงกว่านี้เราจะกลับมาเจอคุณผู้ชมใหม่นะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ